ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมา haul ของให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งของที่เราจะมา haul ให้ดูวันนี้นะ พูดได้เลยคือแบบต้องไม่ธรรมดา คือมันอาจจะธรรมดาสำหรับทุกคนนะที่ดูโดยส่วนใหญ่เนาะ เออ แต่มันไม่ธรรมดาสำหรับเราเว้ย เออ เพราะทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วเนาะว่าเราอะตอนนี้คือเราอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ปะแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะกลับไทยได้ เออ ถ้านับรวมแล้วก็คือน่าจะแบบเป็นเวลาปีหนึ่งแล้วอะที่เราไม่ได้กลับไทยเลย แล้วเราก็ไม่ได้กินอาหารไทย ไม่ได้กินหรือบริโภค อะไรที่มันเป็นสินค้าหรือของไทยเลยนะ เออ มันทำให้เรารู้สึกโหยแล้วก็อยากมาก เออ แล้วประจวบเหมาะกับที่ว่าช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี้ย ตรงข้ามกับบ้านเราอะเนาะ เพียงแค่แบบข้ามถนนไปอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เดินเยื้องไปนิดนึงเนี่ย เออ นิดนึงจริงๆก็คือมีร้านขายของชำจากเวียดนามมาเปิด เออ คือแบบหูโชคดีมาก เออ พอเราแบบรู้เป็นเวียดนามปุ๊บ เราก็เลยคิดแล้วว่ามันจะต้องมีของของไทยขายรวมอยู่ในนั้นอย่างแน่นอนเนาะ เออ วันนี้เราก็เลยได้ลองเดินไปดูกันเนาะว่าเฮ้ยมีอะไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งสินค้าโดยทั่วไปอะข้างในเนาะในร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ จะเป็นของจากเวียดนามโดยส่วนใหญ่เนาะ แต่ก็มีสินค้าของไทยขายด้วยเหมือนกัน คือแบบโอ้ยเห็นแล้วรู้สึกดีใจมากทุกคน เราก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เราก็เลยจะมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าเราช็อปอะไรไปบ้างเนาะ แล้วก็ของแต่ละอย่างเนี่ยที่พอแบบ เอ่อมาขายที่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ราคาจะเท่าไหร่แตกต่างจากไทยมากน้อยแค่ไหนเนาะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ทุกคนและนี่ก็คือของที่เราซื้อมานะ คือแบบดูดิ หนักมาก ไปเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูทีละชิ้นเลยนะว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้างเนาะ แล้วก็แต่ละชิ้นเนี่ยราคาเท่าไหร่ยังไงเนาะ มาเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลย เฮ้ยคือมันหนักมากอะ ชิ้นแรกเอาเป็นนี่ละกันเลย เบนโตะ คือแบบเอาจริงๆเราเป็นคนที่อยู่ไทยนะ ไม่เคยกินอะไรแบบพวกนี้เลยอะเออ คือเหมือนกับว่า คือกินได้แต่ว่าถ้าแบบถึงขนาดว่าเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเพื่อไปซื้อกลับมาไว้ที่บ้านหรือเอามากินอะไรเงี้ย ก็คือก็ไม่อะเออ แต่พอแบบมาอยู่นี่อะคือเห็นเบนโตะคือเป็นสินค้าที่แบบ โอ้มีค่ามากสำหรับเรานะทุกคน เออ คือแบบเนี่ยซองแค่เนี้ยบ้านเราน่าจะขายซองละห้าบาทป่ะ เออ ถ้าราคาไม่เปลี่ยนนะ เออ น่าจะซองละห้าบาท แต่ที่นี่ขายซองละหกสิบเยน เออ เราก็เลยจัดมาซองหนึ่งก่อนเนาะ เออ เพราะว่า ถ้าครั้งหน้าเกิดอยากกินอะไรอีกก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่เนาะ เพราะมันก็อย่างที่บอกเนาะ มันใกล้บ้านเนาะ เออ ต่อมา อย่างที่สอง นี่เลยทุกคน ถั่วเขียว ของไร่ทิพย์นั่นเองนะ เออ ซึ่งถ้าใครอ่ะเคยดูคลิปเราก่อนหน้านี้เนาะที่เราเคยลงไว้ เราเคยพูดว่าเราอ่ะอยากกินถั่วเขียวมาก คือเราอยากจะมาทำเป็นต้มถั่วเขียวกินอ่ะเนาะ เราก็เลยจัดมาเลยถุงนี้เนาะ ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเยนนะทุกคน ต่อมาเรามากันพวกเอ่อของหวานกันบ้างเนาะ ของหวานที่เราจัดมานะ เอาเป็นอะไรก่อนดี อันนี้เลยริง เงาะกระป๋อง เออ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของประเทศไทย อ๋อ ใช่ เขาเขียน คือจริงๆเนี่ยมันคือแบรนด์ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อะเราเราไม่รู้จักอะอาจจะเป็นชื่อของเวียดนามหรือว่าชื่อของไทยเราไม่แน่ใจนะ เนี่ยแต่เขาบอกว่ามันเป็นบายของ ยู เอฟ ซี อีกทีหนึ่งอะแล้วด้านหลังอะเนาะ เออ ก็คือจะมีเป็นภาษาไทยเขียนอยู่ด้วยเหมือนกันนะทุกคน เออ เราก็เลยคิดว่า เออ น่าจะเป็นสินค้าของไทยแล้วก็ส่งไปขายที่เวียดนามเนาะ แล้วเวียดทางเวียดนามก็ส่งมาที่ญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งนะ เออ ก็คือเป็นเงาะกระป๋องอะโอ้ย คือดีใจ คือเราอยากกินเงาะมาก คือเอาจริงๆเราเป็นคนที่ชอบกินผลไม้มากๆมากๆ คือกินแบบทุกอย่างจริงๆอะและยิ่งโดยเฉพาะผลไม้ที่แบบ เป็นช่วงฤดูกาลอะเออ มันหากินยากมากใช่ปะเออ แล้วแบบบางทีเรากลับไทยไปช่วงจังหวะที่เรากลับไทยไป มันก็ไม่ตรงกับจังหวะที่ผลไม้ชนิดนั้นมันออกอะมันเลยทำให้เราแบบ ไม่ได้กินสักทีอะเออ เราก็เลยเอาเป็นผลไม้กระป๋องมาทดแทนความอยากไปก่อนละกันเนาะ เออ ก็เลยได้เงาะกระป๋องมานะ กระป๋องนี้ก็อยู่ที่ราคาหกร้อยยี่สิบเยน ไปเราไปต่อกันเลย ต่อมาเราอยู่ในหมวดผลไม้กระป๋องแล้วใช่ไหมเราก็ยังมีผลไม้กระป๋องชิ้นต่อมาก็คือนี่ <laughs> ลำไยกระป๋อง <laughs> คือแบบชอบอ่ะชอบลำไยมากอยากกินมากอืมในเมื่อไม่มีของสดให้เรากินเราก็กินเป็นกระป๋องแทนละกันเนาะเออซึ่งอันนี้เป็นแบรนด์ของไทยเออชื่อว่าแบรนด์อร่อยดีเดี๋ยวเรามาลองกินกันไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ เฮ้ยดีใจอ่ะได้กินแล้ว <laughs> ไม่ได้กินนานมากเลยเอาจริงๆเราไม่ได้กินเงาะกับลำไยมาหลายปีแล้ว <laughs> อ้อเราลืมบอกไปเนาะว่าลำไยกระป๋องนี้อยู่ที่ราคาหกร้อยเยนนะทุกคน ต่อมาเรามาต่อกันที่เครื่องดื่มกันบ้างเนาะเออเครื่องดื่มที่เราจัดมานะก็คือนี่เลย <laughs> น้ำเก๊กฮวย <laughs> คือแบบอยากกินอะจริงๆอะอยากกินน้ำใบบัวบกนะแต่มันไม่มีขาย <laughs> มีน้ำเก๊กฮวยก็เออเอาน้ำเก๊กฮวยมาก็ได้เนาะอันนี้น่าจะอันนี้เป็นแบรนด์ของไทยใช่ไหม เออถ้าจำไม่ผิดนะ เอาจริงก็ไม่ไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าเหมือนเราเคยเห็นแพ็กเกจหน้าตาแบบนี้อยู่อะเออแต่ไม่เคยเห็นที่ไทยนะเคยเห็นแต่ในที่ญี่ปุ่นอะ เออตามพวกร้านอาหารไทยที่เวลาแบบเขามีขายอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะมีขายเป็นกระป๋องแบบเนี้ยเนาะ เออก็เลยเอามาลองกินดูไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงไม่รู้ว่าจะหวานเกินไปหรือเปล่าด้วยถ้าหวานเดี๋ยวเราก็คงอาจจะต้องมาผสมน้ำเปล่ากินอีกทีนึงนะเออเฮ้ยดีใจอ่ะดีใจมากเออแต่นี่ก็เขียนนะว่าของผลิตจากที่ประเทศไทยนะเออสำหรับกระป๋องนี้นะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเยนและหมวดเครื่องดื่มต่อไปยังไม่หมดนะเครื่องดื่มเรามีอีกอีกอย่างหนึ่งที่เราจัดมานะก็คือนี่เลย <laughs> ไวตามิล คือแบบก่อนหน้าเนี่ยเราเคยบ่นไว้คือเราบ่นแบบมากๆมากๆว่าทำไมประเทศญี่ปุ่นไม่มีไวตามิลขายคือที่เนี่ยมีนะที่เป็นนมถั่วเหลืองขายอ่ะเออเดี๋ยวเราพูดแล้วเดี๋ยวเราไปหยิบมาให้ดูแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราไปหยิบมาก่อน และนี่เนาะก็คือเป็นนมถั่วเหลืองของประเทศญี่ปุ่นเนาะซึ่งเขาก็จะมีทั้งแบบหวานและไม่หวานแต่เราก็จะซื้อแบบไม่หวานมากินนะเออถึงต่อให้เป็นแบบหวานก็ตามอะรสชาติมันก็ไม่ได้แบบไวตามิลอะคือมันบอกไม่ถูกอะความอร่อยความกลมกล่อมหรืออะไรก็ไม่รู้อะเออและเราอะเป็นคนที่แบบชอบกินประเภทแบบเอ่อน้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยเออมากเนาะเออเราก็จะมีอย่างเงี้ยซื้อติดบ้านตลอดเลยอะเออ แต่มันก็ไม่เหมือนไวตามิลอยู่ดีอะแล้วคือก่อนหน้าเนี้ยเราก็บ่นหนักมากเลยนะว่าแบบเฮ้ยอยากกินไวตามิลที่ไหนมีขายไวตามิลบ้างก็แบบ หาไม่เจอซึ่งพอเราเห็นปุ๊บอะเราก็เลยจัดมาเลยเนาะเออแต่ด้วยความแบบมันเป็น อ่าขวดแก้วเนาะมันน่าจะเป็นแบบเป็นกล่องอะเอออยากได้แบบเป็นกล่องที่มันแบบเป็นแพ็คเป็นแพ็คกล่องกล่องเล็กๆอะเออเป็นแพ็คหลายๆอันอะที่เวลาเขาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตแบบพวกวิกซีอะไรอย่างเงี้ยเออคืออยากได้แบบนั้นมากคือถ้ามีอย่างนั้นเราจะซื้อกลับไว้ที่บ้านแต่มันไม่มีมันมีแต่เป็นแบบเนี้ยเออแล้วเราก็ซื้อกลับมาได้แบบทีละขวดสองขวดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างหนักเนาะสำหรับไวตามิลขวดนี้เนาะก็อยู่ที่ราคาสองร้อยสิบเยนต่อมาเรามากันที่หมวดสุดท้ายเนาะก็คือเป็นพวกของแช่แข็งเออ ก็อันเนี้ยเป็นแบบดีใจมากอะที่มาเห็นเพราะตอนแรกเราจะไปคิดเงินแล้วนะแต่บังเอิญเฮ้ยดูซะหน่อยก็ได้ก็เห็นเป็นพวกแบบเหมือนอารมณ์แบบเนื้อหมูพวกแบบกระดูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเออที่ส่วนใหญ่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตในประเทศญี่ปุ่นอะจะหาซื้อยากมากประเภทแบบกระดูกอ่อนหรือว่าเนื้อแบบที่มันเป็นหมูสามชั้นอะไรเงี้ยคือหายากมากแต่ที่นี่เขามีขายเนาะเราก็เลยเออ ไม่ได้สนใจอะไรแต่พอเดินไปอีกปุ๊บอีกตู้หนึ่งเฮ้ยน่าสนใจ เราก็เลยได้ของสิ่งนี้มาเนาะนั่นก็คือ พริกสด <laughs> คือแบบดีใจอ่ะอันนี้คือดีใจอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบตามหามานานแสนนานนานมากๆแล้วคือแบบอยากได้มากเพราะว่าที่เราเอามาจากไทยอ่ะก็คือจะเป็นพริกแห้งเนาะเออแล้วคือเอามาทำอาหารมันก็ไม่ได้มีความรสชาติเผ็ดเลยอ่ะเออมันเหมือนแค่ประดับให้สวยงามอ่ะเออแต่เราอยากได้พริกสดมากเพราะเวลาเราทำแบบอาหารหลายๆอย่างเนี่ยบางทีมันต้องแบบมีพริกสดในการใส่เพื่อให้มันได้รสชาติมากขึ้นอ่ะเออต่อให้แบบบางทีอ่ะเราใส่เป็นพริกเอ่อพริกผงอ่ะเขาเรียกว่าพริกอะไรอ่ะลืมไปแล้วเออเป็นพริกผงอ่ะที่แบบเหมือนเวลาใส่ในก๋วยเตี๋ยวอ่ะเอออย่างนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้ให้รสชาติเหมือนกับพริกสดอะเออเข้าใจป่ะทุกคนอย่างเช่นแบบอะเอาง่ายๆอย่างทำยำอย่างเงี้ยเราจะกินยำวุ้นเส้นอย่างเงี้ย เฮ้ยพริกอะมันไม่มีอะเออมันก็ได้แบบรสชาติอะไรก็ไม่รู้อะซึ่งมันไม่อร่อยเลยอะเออก็เลยแบบดีใจมากเนาะเจอพริกเนาะเป็นพริกสดเลยเดี๋ยวเราก็ซื้อมาตุนไว้ก่อนก็ตอนนี้คิดยังไม่ออกนะว่าเราจะมาทำอาหารอะไรแต่ว่าซื้อมาไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปแช่ไว้ในช่อง freezer เนาะสำหรับถุงนี้นะก็อยู่ที่ราคาสองร้อยเยนนะถือว่าแบบไม่แพงนะสำหรับราคาที่เอามาขายในญี่ปุ่นนะเออเพราะมันหายากมากไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยดีใจอะ และอย่างสุดท้ายนะทุกคนคือแบบกรี๊ดอะอันนี้คือเห็นแล้วดีใจมากก็คือ ทุเรียนเฮ้ยมีทุเรียนขายด้วยอะทุเรียนสดอะทุเรียนสดถึงแม้จะไม่ได้สดก็ตามเพราะมันฟรีซมาเนาะ เฮ้ยดีใจอะคืออยากมันมีช่วงหนึ่งทุกคนที่แบบ ใน story อะ ไอ จี หรือว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะลงแต่ทุเรียนอะเออคือแบบเดี๋ยวก็โชว์ทุเรียนมาเดี๋ยวคนนี้ก็กินทุเรียนคือแบบเห็นเยอะมากแล้วแบบเข้าใจป่ะว่าคนที่อยู่ที่นี่อ่ะต่อให้มีเงินก็หาซื้อไม่ได้คือแบบเห็นแล้วได้แต่โหยหวนอ่ะมันทรมานมากจริงๆก็คือแบบอยากกินเออก็หาไม่ได้ใช่ป่ะเออจนมาเจอนี่แหละ ดีใจอ่ะเออก็เลยซื้อลองซื้อมากินดูนะเออแต่ว่าเรายังไม่ได้ลองเนาะเนี่ยคือแบบยังแข็งๆเพราะเราเพิ่งซื้อกลับมาเลยนะสดๆร้อนๆเดี๋ยวเรารอให้มันละลายนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะมาลองกินดูเนาะว่ารสชาติมันจะพอแบบเออช่วยทดแทนในสิ่งที่แบบอยากกินมากๆได้หรือเปล่านะเออสำหรับทุเรียนกล่องนี้นะก็จะอยู่ที่ปริมาณสี่ร้อยห้าสิบกรัมนะโดยที่จะมีเม็ดใหญ่ตรงนี้อยู่เม็ดนึงแล้วก็เป็นเม็ดเล็กสองเม็ดเล็กๆตรงนี้เนาะด้านซ้ายขวานี้เนาะเออก็รวมเป็นสามเม็ดเนาะเออ ดีใจอ่ะอ๋อแล้วสำหรับราคานะก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เยนนะทุกคนเราถือว่าแบบมันโอเคมากเพราะในความคิดเราตอนเราเห็นนะกล่องเนี้ยเฮ้ยมันต้องแพงมากแน่ๆคือในสิ่งที่เราคิดอ่ะมันน่าจะแพงกว่านี้น่าจะแบบสองสามพันเยนอะเออแต่พอเห็นราคาเฮ้ยพันสามร้อยอะถือว่ามันถูกมากนะสำหรับทุเรียนที่เอามาขายที่นี่นะเออเราก็เลยจัดมาโอ้ยดีใจอะ happy อะ <laughs> โอเคนะทุกคนเนี่ยก็แบบ พูดไปก็กลืนน้ำลายไปเนาะ เอ้ย ก็เนี่ยนะคือสินค้าทั้งหมดที่เราจัดมาเนาะเออคือแบบดีใจมากทุกคนคือแบบไม่คิดเลยว่าจะได้ซื้อของแบบนี้เออแล้วก็จะหาร้านแบบนี้เจอได้นะเออเพราะว่าอย่างที่แบบถ้าทุกคนน่ะใครที่อยู่ที่นี่อ่ะน่าจะรู้ดีเนาะว่าการหาซื้อของของไทยอ่ะในที่เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเมืองที่เราอยู่เนี่ยมันไม่เหมือนในโตเกียวอ่ะถ้าใครที่อยู่ในโตเกียวอ่ะเอออาจจะหาซื้อของประเภทนี้อาจจะหาได้สะดวกสบายมากกว่าเนาะเออแต่ด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าเมืองที่เราอยู่อ่ะคนไทยไม่เยอะด้วยอ่ะเออแล้วก็อาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยของอย่างอื่นนะมันอาจจะไม่ได้บูมมากขนาดนั้นน่ะเอออันนี้คือสิ่งที่เราคิดนะเราก็ไม่รู้อ่ะเออเพราะมันหาค่อนข้างยากมากเลยอ่ะเออแต่วันนี้ก็มาเปิด haul ให้ทุกคนได้ดูก่อนเนาะคร่าวๆว่าของที่เราซื้อมาเป็นยังไงมีราคาเท่าไหร่บ้างแตกต่างจากไทยมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนที่อยู่ต่างแดนนะทุกคนเออ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะที่ดูกันมาถึงตอนนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ให้เราด้วยนะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ให้เราก็อย่าลืมช่วยกด subscribe ให้เราด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจในการที่จะให้เราทำคลิปต่อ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 ไปนะทุกคนเออสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินทุเรียนแล้วโอเคแค่นี้นะทุกคนบ๊ายบาย
Wait a minute.